<laughs> ตัดตัด ว้าทีโตแข็งแฮงเนาะแม่เฒ่ามื้อนี้เนาะ สู้ๆ สู้ๆ
คุณมันเป็นแถวนี่เด้อ เดี๋ยวสิหลงทาง
เวลากะจกสั่นๆ เลยล่ะ
สั่นคือเล่าเลย
สั่นคือเจ้าของบ่
อย่าหาเรื่องนะ
ซอยกันหลายคนพี่น้องเอ้ยได้ โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องยามแลงๆ และช่วงนี้กันเนาะ เริ่มสิค่ำแล้ว ก็พอดียามแลงเนาะ ทางพ่อช่างเพิ่นก็มา เพิ่นก็แทกอันคุ้มให้เนาะ มาขุดห้องน้ำพี่น้อง ว่าสิขุดแต่มื้อก่อนๆ พู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันแทกให้เนาะ เพิ่นคาเวียก ก็เลยลงมือขุดเลยพี่น้อง หลายคนซอยกันเนาะ มีอ้ายธง แล้วก็เอื้อยหลา อ้ายพามีหั้นแหละ ซอยกันเนาะ ผู้บง <laughs> ขุดห้องน้ำพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักเมตร จักเมตรเลยล่ะ
เมตร 50
เออ เมตร 50 เนาะ คือสิแล้วว่าอยู่ดอก ปิ่นไปทางกันล่ะ
สบายดีเด้อ
โอ้ อ้ายพามี
สบายดีน้องพามี เพิ่นหันหลังให้เด้
ซอยกันพี่น้องเนาะ จังใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ
หาจะ
พี่น้อง เปิดภาพมากะพากันขุดห้องน้ำเนาะ เวลาเพิ่นนั่งเซาเมื่อย อ่ะ สบายดีเด้อ พากันเซาเมื่อยเนาะ เปลี่ยนกันขุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็หอม เฮาสิลงบาดเดียวบ่ได้ โอ้ ทางอ้ายธง จัดการเลย
มันจะลงลงไว้ อย่ามันจะเตะผ้าเข้าบ้าน
ให้เพิ่นขุดลงก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นคนขุดแล้วเฮาก็ส่วนขึ้นหั้นนะ อ้ายพามีก็ขุด
ปลามามันก็ได้เครื่องอะไรนี่ เป็นอาพีกหมดแล้ว
มันฮ้อนเนาะ
โอ้ย ผมอยู่บ่ได้เลย นี่มาตัว
กินน้ำบ่ ให้จะบอก
อากาศฮ้อน
เฮ้ย จะไปตลาดมื้ออื่นซื้อปลาแก้วไว้พออยู่แล้ว พอได้ปนยามเช้า
อ๋อ
ปลาแก้ว
ปลาแก้ว
ปลาเต้าเอา มันมีปลาแก้ว
ปลาแก้ว ปลาเต้านั่นเด้อ
ปลาเต้าบ่เพื่อนหรอก
จักเฮาก็บ่เคยซื้อ
มักคนมักป่นเลย
ป่นกินยามเช้าเนาะ
กันแซ่บนะ
เออ แซ่บแล้วป่น
กินกับป้ามีอันน่ะ มะเขือก็มีได้
เออ มีมัน
ผักกับ แม่น ปลาแก้วคือว่าแถวห้างนี่ก็มีเนาะ
บักทั้งวันเพิ่นเอามาเอาหนึ่งมันว่า อีพอปีฟ้าแซ่บบ่แซ่บก็บ่ให้กินใส่
<laughs> แม่เฒ่าก็ไปตัดไม้ทางผู้ เพิ่นนั่งเซาเมื่อย โอเค ค่ะ สิลงก็ได้
นี่ให้น้องเลยจับกล้องให้ น้องเลยจับกล้องให้
อันนี้เอาเสียมสาสาวกันยังได้ มันนอน
จับให้ข้อยก็ได้ ข้อยลงก็ได้ เปลี่ยนกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนกันก็ได้
โอเค เออ มาทางพี้ก็ได้ มันกินตะเวน
ให้ทางไอ้ทงเป็นจกมาเลยเนาะ ส่วนง่ายได้ เพราะว่าส่วน
บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้พากันช่วยกันขุดห้องน้ำ ขุดขุมเนาะ
แม่น ขุดขุมห้องน้ำ เลิกเติบเลยเนาะ
แม่น แม่น 50 บ่เพิ่นว่า
แม่น ลง ลงไอ้ทง
เปลี่ยนกันซ้อน
มันจะจับว่ามันแบกมันมักมันรักหลายมันเกินกัน เดี๋ยวเขาต่อไม้ข้างหนึ่งน้อยข้างหนึ่งหลายอะ เขาต้องแบ่ง เรื่องข้างหาสิบแบ่ง
เอาเพิ่นบ่หลายคนพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าใส่ดีพอ
ส่วนมันก็ได้
ตัดภาพมาทางนี้กะสิมาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นตัดไม้ก่อนพี่น้อง อ้ายพามีเพิ่นลงสวนเลย ว้า ดิโต แม่เฒ่าได้ไม้หลายด้นแล้วพี่น้อง ลุงสมบัติมาซอย <laughs> เพราะว่าเพิ่นเลิกเวียกมาแล้วเพิ่นแวะมา เพิ่นเห็นแม่เฒ่าอะนะ ตัดไม้เนาะ ป้า แม่เฒ่าได้ไม้หลายแท้แม่เฒ่า <laughs> สบายดีเด้อ ป้า ติโต โอ้ แม่เฒ่าก็ได้ ป้า น้องตุ่นคือแฮงแท้มื้อนี้ <laughs> ตัด ตัด ว้า ติโต แข็งแฮงเนาะแม่เฒ่ามื้อนี้เนาะ สู้ๆ สู้ๆ <laughs> มาแต่เวียกแล้วก็แวะมาซอยเนาะ ได้ด้นเติบได้บัดนี้ <laughs> เด็กพี่น้องพื้นก็ได้แม่เฒ่าตัดเองได้ต้นน้อยๆนะแม่เฒ่าเนาะ
เออ ได้ไม่ได้จ้ะ
ถือว่าอันคักแหละซำนี้ก็
ปลาปืนของเนาะคือว่าเนาะ
โดย ผู้เฒ่าพี่น้องเพิ่นตัดบ่ได้ดอก
ได้ไม่ได้
อันนี้ก็ดึงออกมาก็พอแห้งแล้วนะแม่เฒ่า <laughs>
เออดึงก็ดึงไม่ได้เดียว
จักว่ามื้ออื่นก็พอรถแล้วบ่จัก ได้รถ
พ่อ พ่ออย่างนี้
พอหั้นแหล้วมีแต่มาแก้เอาหั้นแหละ ไม้มากะ
มันคือไม่ต้องง่าย
หาเล่มเอาแถวนี้แหละเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
บ่ได้ตัดไม้อันงามๆของเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เออง่ายขึ้นให้เราเนี่ย พอติโต
ง่ายมันจะได้โบกผ่าบึง
ได้ต้นใหญ่เนาะ น้องตุ่นจัดการมื้อนี้เปลี่ยนกัน
อืม
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ล่ะ ซะเมื่อยก่อน เพิ่นก็ทั้งซอยขุดห้องน้ำพี่น้องแล้วก็ซอยทางป่ามื้อนี้ได้หลายเวียกแฮง กินข้าวอิ่มอยู่บ่เว้นนี่นะ อิ่ม เพิ่นเอารถเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าให้นุ่งเสื้อแขนยาวก็บ่นุ่ง ย้านยุงกัด เลื่อยด้ามเดียวเนาะ มันหนีบบ่
ได้แบบนี้
หนีบเนาะ
มันงัดไป
เออจะงัดปลายมันไว้ก็ได้
งัดไป งัดไปเลย
โอเค
เอาไปได้พอ
ขาดแล้ว ต้องได้คนในพุ่นอีกเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ได้คนในพุ่นอีกแล้วเนาะ คนไปอันไว้น้ำหมูมัน
ไม่หุ่นไม่ปลาไว้นี่บ่
ป้าไว้นี่ก็ได้
เอารถ
เอารถถอยเอามาเอาก็ได้
เอารถ
เจ้าจังบ่เมื่อย
นี่
ป้าได้เครื่องล้อแล้วเนาะ มีแต่ไม้อันตายแล้วพี่น้องงามๆเอาถอนนั้นดึงออกบ่ได้บ่ซะ
จะได้กันในใจ
มันอยู่หม่องเดียวเนาะ แบบว่าเพิ่นบุกเบิกแต่เก่าแล้วเพิ่นดึงเข้าไปในนะพี่น้องเพิ่น อยู่เข้าไปใน แต่เก่ามาหาเก็บก็ได้บ่กันหลายนะแม่เฒ่าแถวนี้
แม่
<laughs> แม่เฒ่าก็มาทุกมื้อทุกมื้อแต่เก่านะ
แม่ไม่รู้ก็มา
<laughs> เพิ่นก็สู้ซนมาจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่
ย่างมาแต่เตาถ่านเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่กล้าอันขี่รถหั้นนะพี่น้องแต่เก่าก็ อันป้าบนก็สิขี่รถไถเนาะ แม่เฒ่าบ่กล้าแล้วก็ย่างมาแล้ว
โอ้
น้องตุ่นเพิ่นก็ยังบ่ทันมาอยู่ตอนน่ะอยู่แต่กับเอื้อยแอนนา มื้อนี้ก็มาเป็นหมู่แม่เฒ่า <laughs> ลุงสมบัติเพิ่นเฮ็ดเอาผ้าใหญ่เลยเนาะอันน่ะ
อืม
ค่อยๆเด้อ
<laughs> เฮ้ย เงา เฮ้ย ได้เงา
มีถ่านได้เงาใหญ่บ่
เงาไง
ได้ถ่านลายได้เงาใหญ่ๆนี่
เออจะเงาตัดจริงๆเลย
เออ ถ้าไม่อยากอันซื่อๆนะถ่านบ่งามพี่น้องอันนี้ถ่านงามแล้วก็ ลายพร้อม
มีตัวเอง
ลุงสมบัติเพิ่นแวะมาซอยเนาะมื้อนี้ก็ น้องตุนเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เซาเมื่อย จะเลิกไวเนาะเลิก5 โมงบ่หรือ4 โมงครึ่ง
ประมาณ
เอาก็เลิกเลย
เออ
เอาไปจะเศร้าเลย
ไปแต่เช้าก็มา
ไปจะเอา6 โมงกว่า 5 โมงแล้วมา
เออเพิ่นดึงเอาเหงามัน ได้อยู่บ่ แม่เฒ่าเพิ่นน่ะดึงบ่ได้ได้นะพี่น้องแบบนี้ค่ะเพิ่นแห้งบ่ถึง อ๋อผู้ฟ้ากันเลย ได้ใจเนาะขาวคัก บ่ห้องใส่ไม้จักตัดง่าย มาเบิ่งเพิ่นตัดไม้ให้แม่เฒ่าพี่น้องน้องตุ่นก็มาซอยมื้อนี้ทางป่าก็จนแป้นเบิดเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็พาขึ้นโค้งแหละพี่น้องเฮือนก็ได้ ไวทันใจแฮงเนาะน้องตุ่นเนาะ <laughs> อากาศแดดๆพี่น้องนั่งเซาเมื่อยก่อนได้ ขึ้นโค้งตั้งแต่ตอนยามเที่ยงๆพู้นแหละเนาะตอนนี้ก็ ค่ำแล้ว เพิ่นก็ถือว่าไวทันใจอยู่ได้สร้างเพิ่นก็ได้ <laughs> ให้เพิ่นตัดไม้ก่อนแม่เฒ่าก็ขุดคุ้มพี่น้องพากันนั่งเซาเมื่อยเมื่อยแล้วก็ได้ เพิ่นขึ้นโค้งคักปานหยัง ที่โต เพิ่นขึ้นโค้งยามเที่ยงๆเลยพี่น้องตอนเที่ยงนั่นแหละ สวยงามเนาะทางในก็ เพิ่นใส่อันบล็อกแก้วแล้วเนาะ ข้างในห้องแม่ตู้กับห้องอัน น้องตุ่นเพิ่นนั่นแหละ อยากมืดๆหน่อยหนึ่งเนาะ ที่ตัว กว้างขวางอยู่ได้ เพิ่นใส่โครงไม้เนาะทางเทิงกะ เพิ่นแม่ตู้คำเพิ่น <laughs> เศร้าเมื่อยแล้วบ่
แม่นเศร้าเมื่อยแล้วให้น้องแหล่เพิ่นส่วน
ให้น้องโทเพิ่น
เออ
ก่อน
ส่วนคือ
เจ็บขาอยู่กับเฮ็ดอันนี้กับพี่น้อง <laughs> เศร้าเมื่อยก่อนเจ็บขาก็ได้
อันนี้มึงนี่ก็ได้เนี่ย นั่งลงนี่ เพิ่นอยากจบคลิปแล้ว
ผู้วงเพิ่นขุดอันห้องน้ำพี่น้องไปเบิ่งก่อน ผู้วงเพิ่นขุดพี่น้อง ไปซอยกัน <laughs> สวยกันสวยกัน
อยู่ห้องนี่ก็เลยว่า
บรรยากาศก็เริ่มค่ำมาแล้วพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบไปได้นะ เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใด
ไหนผมไม่ยอม
<laughs> สู้ๆ
ปักพังตีพังเนี่ยมันไหนยังไม่ยอม
สู้ๆกินกิน มาส่วนจักไหนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอ้าจกไปใส่เบิดเลยไอ้ทงเอาจกให้มาให้นี่
เดี๋ยวไปต้องซื้อไม้มาถามมาใช่แล้วมันจะยอม
เออตอนนั้นเลย เดี๋ยวเขาคุดก็ได้เขาเข้าเมืองกันก็ได้
กะเมื่อยทง
ฮะ มาถอดเลย
โอ้ย
เราถอดแล้วเราถอดไฟแล้ว
มาถอดให้เด้ ถอดโทรศัพท์ให้แหน่
โอเคฮะมึงอย่าออกไปก่อนนะ
แล้วก็ไว้ในถุง
คุณมันเป็นแถวนี่เด้อเดี๋ยวสิหลงทาง
โอเค เห็นทางนี้ยังบ่ลงก็เลยมาคุดทางนี้ก่อน
โอ้ยคนมาที่นี่ห้องเนาะ ต่อที่หัน ผู้นัง อันนี้ก็ต้องว่าอันนี้ที่เขาพูดที่นี่อันนี้
ฮะ โอ้คือไวแถว
จังสิ ไป ไปเปลี่ยนก็ได้เราพูดเลยกิน
ไปสิชวนบ่
เอาเสือแดง
เอาซาเสดำ
เสือแดงหนูเสือแดงกับเสือแดง
เอาดำทางไหนดิ มาข่อยสิชวนซอยแหลกก็ได้
ส่วนใส่กันก็ได้ลงไหนบอกคุมหนึ่ง
บ่ข่อยสิอยู่เทิงเอา
เออ
ให้แหลกไปเทิงเนาะได้
<laughs> เลยล่ะกินข้าวบ่
เออกินข้าวกับเจียวเด้แทบเฉยมันว่าได้แนวเขาไม่ยุ่งแทบเฉยมันว่า
แสบแสบเลย สาวสาเพิ่นเจ็บขาพี่น้องเพิ่นเลยอยู่แนวนั้น ซอยกันเนาะ อากาศมันบดและไข้แน่ดอก เมตร50เพิ่นว่าเนาะคือสิแป๊บเดียว
บ่ได้แห้งน้อยลงลง
เพราะว่าเฮาก็มาขุดช่วงแลงๆ
ก็ได้หัวหน้าทีมงานเฮานี่ค่ะ
บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะเฮาก็บ่ได้อัน
มาที่แล้วเลย
กดดันเจ้าของดอก
มาที่แล้วเลย
บ่ย้านว่าเมื่อยเลย
แรงหลาราชิมาผู้เดียว
จะสิลอยมาตอนดึกบ่
บ่ผู้เดียวใช่
ลอยมาบ่ได้ติ
บ่ได้ผู้เดียวเฮาบ่ได้มาผู้เดียวแค่
แม่นบ่
นี่บ่เคยเฮามาก็ใช่เพิ่นยัง
เออ บ่กล้ามา
คืนนี้มาผู้เดียวบ่คืนนี้ค่ะ
มาผู้เดียวเลยเลยอ่ะเอิ้นให้เขามาเผาลูกให้อยากมาเอา
เออ
ยังบ่มีเนี่ยสักบ่มีเนี่ยสักขอมาเอายังบ่มีเนี่ยสัก
<laughs>
จากไว้บ่เป็น
ว่า จะมาเสียเดียวซื่อๆเลยล่ะ
จากไว้บ่ได้ จากมันคืนยังบ่เข้า เอาอยู่นั่นนี่
ได้จะบ่เนี่ยล่ะ คือเขาเป็นเฮ็ดได้ผู้น้อยๆ
แม่เฒ่าได้ไม้หลายๆมื้อนี้ น้องตุนมื้อนี้ป้าแบบแปลกๆแฮง
เฮ็ดเวียกเลยเนาะแบบ
ซอยแม่นซอยเวียกหลายอย่าง
บ่หยุดเลย
แล้วก็ดุขึ้น แต่เก่าเพิ่นก็แบบบ่ฮู้จักปานใดหั้นนะพี่น้องคือสิแบบ
ไม่ใช่เสียมาเผื่อ
รู้สึกเมื่อยๆบ่จักเนาะแต่ว่ามานี่เพิ่นก็กินอิ่มหั้นนะ
สบายดี
<laughs>
ไปไอ้ห้องคนมาจกกันปะ
โอเค
ไอ้ห้องลงมาจกกัน
เปลี่ยนกัน จกจกในเบื้องนะเห็นบ่
ได้จบจบ
จกได้แล้วมั้ย
จุกจบจบ
จกเลย
อ้าวคือว่าอยู่ในเบื้องนะกิน
พูด
เออเพิ่นเอาไปขุดอันนั้นบ่ นี่นำไปละนะ
แล้วก็สบายนะมันไหวแล้ว
แน่นอนโจกสันๆนะ
แม่น
เนาะ
โอ้
โจก
แล้วก็สบายนะห้องน้ำ ว่าจะสบายมันเดินกับป้า
แม่นแม่น <laughs>
มาไก่บ่นอนคือสิดังกล้องคักเนาะ
ตะเวนมันส่องมา แม่นอยู่ดอก
ไก่บ่นอน
โอ้ย บ่ห้องน้ำมันไกลก็เรื่อยเขาหกมันก็กินข้าวหวานไปขายเลย ยาเขาตกแล้วลังฟูเขาที่หก
เห็นเงาเจ้าของ
เวลาได้เห็นเวลา บ่จะว่าเลยนะเจ้าเนาะ
เขาจะไปเข้าห้องน้ำในเฮือนค่ะเพราะว่าเฮือนเขาอยู่กลาง
เอาเข้ากับเจ้าอยู่ค่ะ
โอ้ยกับเฮือนข้างอะไรค่ะ เจ้าบอกเกรงใจเขาบอกอัดหูไว้ติ
ได้ยินบ่ เอาเลยค่ะ
บัดต้นมันนะโอ้ได้แห้งก็จะ
เออ
เจ้าได้เห็นอะไรข้างข้าง
เดินข้างก็สิดังปานนั้น
ข้างได้ยินอยู่บ่เจ้ากะ
โอ้ ว่าแล้วเวลาเป็นตอนนี้เราปูดเลย ก็เป็นคนตัวน้อยเลย
เสียงหัวนี่เอาใส่ถุงยางไปฝากอนุสิทธิ์
ไม่เคยได้ยินดอกปลอบใจว่าไม่มีใครได้ยินหรอก
เอาถุงยางไปฝากอนุสิทธิ์
ได้แล้วมั้ง
ส่วนใหม่ว่า
เหม็นแบบปลาแดกแบบใดแบบหนึ่งวะ
เดี๋ยวค่อยกินปลาแดก
เก็บตุ่งๆแบบใดแบบหนึ่ง
นี่ค่อยไป
นี่คือบ่เห็น
เจาะเขาเกินแล้ว
มันปุ้งบ่
มันสิโฉดลงมาตัวเถื่อมัน
แน่มันก็ครับ
มันสิโฉด
พี่เอาเพียงจับไม้จะมานั่งเครื่องไฟไม้พี่ เพียง จะมาต้องไปนั่งใกล้ๆทั้งกลางมันบ่จักว่าซื้อละ จะมานั่งชนไม้จะแน่เบิ่งให้มันพูดมันตอบ
อย่าดึงไม้เรานะ
จะเอาขางแล้วเป็นเส้นเขาเอาหรือว่า
เออ โอ้ยตาย
ยัง
จะได้แม่จะได้แม่อยู่จักสิมาเผื่อยังวะมาเอิ้นแม่เนี่ยนี่นี่
บ่เปลี่ยน
พอลงแล้วก็ทำน้ำตัว
เออไม่กระสั่นว่าเออแม่ตั้งกล้องก่อน เห็นว่าสิได้ก็ตั้งให้เด้อ
ครับมา
เฮ้ย
ผักเขามัน
มามามาที่เฮาบัดนี้เฮานั่งเบิ่งด้นได้เลย
มาเที่ยวกันได้ เราข่อยยังจะโดนไปเถาไปหอบสองหอบเลย
และเขาว่าเปลี่ยนกันลงเปลี่ยนกันขึ้น ว่าคนหนึ่งลงลุ่มว่าคนหนึ่งขึ้นเทิง
ผัดกันขึ้นแล้วก็ผัดกันลง มาชิวอ่ะ
ตอนนี้ที่รอขึ้นขึ้น
เฮ็ดดูเฮ้ย
เอา
มันบ่ดัง
บ่ได้นี่เพิ่นเอาเขาจะเอาแต่นิ้วตัวนี้ไปหานิ้วตัวนี้
นี่วะ
เห็นบ่ เลยฟังฟัง
ฮะ ฮะ
ฟัง
ทงเอาบ่สิเปลี่ยนชื่อให้
แล้วก็เป๊ะแล้ว
ชื่อช่องเอาบ่สิเปลี่ยนให้
มือ
เป็นบ่า
เบาทงคนสูตรขึ้นเอาบ่
เขาเหนียว
เดี๋ยวเป็นบ่าบ่
เอาเราอยู่สิ
ว่า
ตกไปซะเอาบ่แม่นบ่
เวลาเพิ่นจัดการเลยพี่น้อง
ไปซะ
<laughs>
หนึ่งสองสามแถวตกไปซะ
เวลาก็จกสั้นๆเลยล่ะ
สั่งที่เล่าเลย
สั้นคือเจ้าของบ่
อย่าหาเรื่องนะ เอา
มาลงเลย
ให้ทงได้ลงแล้วว่ะเราอยากลงแต่ด้นเลย
อ้าวมาแย่งเขาลงมาเลย
เปลี่ยนกันแล้ววะ แย่งเขาลงก็บ่ได้
ลงเอาสุด
เด้อเปลี่ยนพุทธก็ได้เอา
<laughs> เออซอยกันหั่นแหละบ่เป็นหยังดอก
ได้สิพุทธก็ได้เอา
ฮะได้หลายเม็ดโอ้ยได้หลายเส้นเติบเลยเนาะ
เดี๋ยวแม่
ว้าวผิด จักเส้นนี่ล่ะจ้ะวะ
ใช่อะไรมาหน้าเอาแม่มาเนี่ย
เอาเม็ดมาแทกดู
น้ำพอสั่ง
อยากรู้ว่าได้เท่าใดแล้วหั่นนะ
พอสั่งเอาแม่มาดู
ซอยกันหลายคนพี่น้องเอ้ยได้ส่ำใดก็เอาเนาะเฮาก็
เน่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  ใกล้ๆมาวันทองดิ
ตะเวนก็สิตกดินเลย เพิ่นก็พากันเฮ็ดเวียกอยู่ทางนั้นจักเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอาเดือดขึ้นเลยช่าง
ส่วนดินขึ้นมาไว้เทิง
อยู่ดีๆเขาเลย พอแล้ว
กำลังใจน้อยหนึ่งดาวนะ โอ้ เมื่อยดิ
บ่ล่ะ
แทกรถ
เนี่ยอะไรแม่เจ้าว่าลงนั่นน่ะ
มาพี่ หากระไรนี่มอไม่ขาดที่จะ หากระไรเม็ดนึง ประมาณกะจริง ขอกู40 เซน
เลิกเท่าไหร่
เม็ดห้า
ฮะ เลิกเมตรห้าเดี๋ยวมันทันได้เมตรนะกำลัง
หากระไร 60 เซน
อืม
หากระไร 60
80
60 เซน
60 <laughs>
อันนี้80ข้าง
น้อย ว่าถึงว่าไงทุกเดียว
ส่วนขึ้นพี่น้องบัดนี้ ซอยกันเนาะ
แล้วน้องแลหาย
ได้หลายเส้นเติบไปได้พี่น้อง ซอยกันยามแลงๆ เนาะ ยามค่ำเลย บรรยากาศก็ได้
ข้อยสิเป็นคนจก
ลงเลยเริ่มอันนั้นบ่ขึ้นเนาะ
แม่น
ส่วนคือแล้วเดี๋ยวข่อยเป็นคนจกเอง เราไปจูดอันนั้นนะ
โอเค
เด้อ ส่วนที่มัน
ยามค่ำยามแลงพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็ไปจูดขี้เหงื่อไว้เลย ส่วนขึ้นเบิดนี่ก็พอแล้วพี่น้อง เพราะว่าอันไปจูดขี้เหงื่อมันนี่ มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามห่มๆ ยามแลงเด้อ ซอยกันเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็พาหลานตัดไม้ทางพุ้นแหละเนาะ โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้อง ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี
จูด